สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พระสมเด็จฐาน ห้า ชั้นครับ พิมพ์เทวดาหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตารามครับ หรือวัดบ้านแคเดิมนี่แหละครับผม จังหวัดชัยนาท เป็นพระสมเด็จยุคแรกๆที่หลวงพ่อกวยนะครับ ท่านมีการจัดสร้างแล้วก็มีการปลุกเสกเองที่วัดครับ หลวงพ่อกวยครับ ท่านได้รับมอบ ผงพระสมเด็จนะครับ ที่แตกหักจากวัดระฆังลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็นำมามอบให้ท่าน พร้อมกับพระสมเด็จหลวงปู่นาคครับ มาจำนวนหนึ่ง หลวงพ่อกวยครับ ท่านชอบพิมพ์นี้มาก ท่านจึงได้มีการแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ครับ เป็นจากต้นแบบเดิม เป็นพระสมเด็จพิมพ์เทวดาของหลวงปู่นาคนี่แหละครับ วัดระฆัง พระพิมพ์นี้สร้างไว้หลายเนื้อครับ มีทั้งเนื้อดิน เนื้อผงพุทธคุณ เนื้อผงน้ำมัน ผงใบลาน บางองค์นะครับ จะมีรอยจานลายมือหลวงพ่อกวยเนี่ยอยู่ด้านหลังด้วย ซึ่งว่ากันว่าถ้ามีหลังจานเนี่ยจะหายากมากนะครับ จะไม่ค่อยพบเจอ พุทธคุณครับเด่นมากเรื่องพระสมเด็จเนี่ยเมตตามหานิยมครับพลิกดวงชะตาของผู้ที่บูชาครับ เกื้อหนุนดวงชะตา แล้วก็ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ปกป้องคุ้มครอง เจริญทั้งโภคทรัพย์นะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านตั้งใจในการที่จะสรรหามวลสารต่างๆนะครับ ของท่านเนี่ยจากป่าลึกตามตำราที่ระบุไว้ตอนที่ท่านไปธุดงค์ครับ โดยท่านนำตำราการสร้างพระสมเด็จแบบของท่านสมเด็จโตเนี่ยมาประยุกต์รวมกับวิชาที่ท่านได้ศึกษาและเรียนมานะครับ พระสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณยุคแรกเนี่ยสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเก้า เนื้อหามวลสารนะครับ สร้างขึ้นจากผงผสมว่าน ประกอบไปด้วยผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงตรีนิสิงเหครับ ซึ่งผงทั้งห้านี้นะครับ ถือว่าเป็นผงที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ พระเกจิอาจารย์เก่งๆ จะเขียนผงแล้วก็ลบผง แล้วก็มีพุทธคุณสูงมากๆครับ สำหรับเนื้อหามวลสารต่างๆของพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะครับ ถ้าเรามีการส่องกล้องดูเนี่ยนะครับ จะพบเห็น ผงผงว่านต่างๆนะครับ จะมีทั้งกรวดแม่น้ำตำละเอียดครับ เศษแร่อุกกาบาต แล้วก็เศษพลอยตำละเอียด เศษข้าวก้นบาตร เวลาที่ท่านฉันและท่านจะมาตากเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีสุดยอดมวลสารที่หลวงพ่อกวยท่านได้มีการรวบรวมเอาไว้ครับ มีทั้งว่านต่างๆ ว่านมหาเมฆ หลวงพ่อกวยท่านบอกว่าเสกดีๆนะครับ จะมีอำนาจทางเรื่องของกำบังได้ ผงวิเศษต่างๆ รวมถึงท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเป่ากด พระด้วยมือของท่านเองครับอย่างเข้มขลังเลยบางองค์จะเห็นว่าจะมีรอยนิ้วมือของหลวงพ่อกวยเนี่ยอยู่ตามหลังพระด้วยซึ่งถือว่าถ้าใครได้พบเห็นได้บูชาถือว่าเป็นตัวแทนของหลวงพ่อกวยเลยก็ว่าได้ครับความศักดิ์สิทธิ์ความนิยมชมชอบหรือว่าความภาคภูมิใจที่เราได้ส่วนใดส่วนหนึ่งของท่านเนี่ยมาไว้บูชาเป็นที่ระลึกนะครับ ว่ากันว่า กรรมวิธีในการจัดสร้างพระเครื่องจะให้เข้มแข็งของหลวงพ่อกวยนะครับ ในการรวบรวมมวลสารการผสมและบางทีเนี่ยอาจจะมีการ ผสมผงกระดูกผีลงไปด้วยนะครับเพื่อความสุดยอดความเข้มขลังเคยมีการลงเอาไว้เป็นข้อมูลครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับท่านเนี่ยสำเร็จญาณชั้นสูงมีพลังจิตกล้าแข็งมากครับแม้แต่การปลุกเสกนะครับแต่ละครั้งเนี่ยเวลาที่ไปร่วมพิธีกับหลวงปู่โตะนะครับท่านยังชื่นชมในพลังจิตของหลวงพ่อกวยมีการกล่าวชมมีการบันทึกเอาไว้นะครับเป็นข้อมูลในครั้งที่เคยร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลด้วยกันครับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านยังมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่งมากๆวิทยาอาคมสุดเข้มขลังครับวัตถุมงคลที่ หลวงพ่อจัดสร้างขึ้นเนี่ยทำการปลุกเสกเองนะครับล้วนแล้วเป็นที่ทราบกันดีในหมู่ของลูกศิษย์ของท่านเสมอครับว่า ผู้ที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวย ถือว่าวัตถุมงคลนั้นเนี่ยเป็นสุดยอดของดีเป็นสุดยอดของวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นมาเพื่อหวังผลในเรื่องของพุทธคุณอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครับ จะสามารถที่จะบูชาพุทธคุณเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองตนและครอบครัวได้ทั้งยังมีโชคลาภเจริญเรื่องของโภคทรัพย์ด้วย บางท่านบูชาอธิษฐานนะครับสมปรารถนาค้าขายร่ำรวยครับชนิดที่เขาเรียกว่าเห็นผลทันตาและบูชาพุทธคุณได้อย่างแน่นอนครับผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยต่างมีประสบการณ์มากมายครับให้เห็นกันหลายๆคนทั้งออกสื่อโซเชียลทั้งบอกเล่าทั้งกับตัวผู้ที่บูชาเองเป็นที่เล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยเนี่ยมีการจัดสร้างเอาไว้ครับไม่ว่าจะทันท่านหรือทันท่านในการจัดสร้างหรือปลุกเสกครับ หลวงพ่อกวยต้องบอกเลยว่าท่านมีกิตยาคมในเรื่องของเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมอย่างมากครับท่านเป็นพระที่เก่ง สร้างพระไว้มากมายหลายพิมพ์นะครับพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านเนี่ยมีทั้งที่จัดสร้างเองปลุกเสกเองนะครับแล้วก็ถูกนิมนต์เนี่ย ไปปลุกเสกนอกวัดก็มีนะครับและแต่ละครั้งที่ไปปลุกเสกนอกวัดวัตถุมงคลเหล่านั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเรียกว่าอิทธิฤทธิ์มีประสบการณ์มากมายสำหรับคนที่บูชาไปครับ พระเครื่องของหลวงพ่อกวยเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยนะครับ เอาไว้ติดตัวบูชาติดใจครับรวมทั้งเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ เคยมีคนสอบถามนะครับว่าในโลกโซเชียลเนี่ยว่า บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับควรจะอาราธนาหรือว่าบอกกล่าวอย่างไรจึงจะสำเร็จผล หลวงพ่อกวยท่านเคยพูดไว้ครับว่าไม่ได้พูดกับผมนะครับเคยมีการบอกคนใกล้ชิดว่าไม่ว่าจะนับถือพระเครื่อง อะไรก็ตามครับจะต้องประกอบไปด้วยระหว่างผู้สร้างกับผู้ใช้ผู้นับถือหรือผู้ที่บูชานี่แหละครับผู้สร้างต้องดีจริงเก่งจริงตั้งใจสร้างจริงครับ ผู้นับถือก็ต้องนับถือจริงๆครับศรัทธาจริงเพ่งอยู่ในวัตถุมงคลนั้นจนเกิดพลังจิตในตัวเองครับรวมกับพลังจิตของ หลวงพ่อที่มีการจัดสร้างจนเกิดอำนาจ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใน องค์พระเครื่อง นะครับตลอดจนวัตถุมงคลต่างๆถ้าทำได้เช่นนั้นนะครับพระผงสมเด็จของหลวงพ่อกวยเนี่ยจะมีอานุภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเลยครับเพราะพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยท่านเนี่ยนะครับผสมผงวัดระฆัง เข้าไปด้วยนะครับแล้วการปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับท่านจะปลุกเสกตามฤกษ์มงคลก่อนครับแล้วจึงปลุกเสกด้วยฤกษ์โจรฤกษ์บุญพญามารคือพระของหลวงพ่อกวยหรือวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยคนดีก็ใช้ได้ครับโจรก็ใช้ได้ท่านมีวิธีปลุกเสกที่เขาเรียกว่า ลึกซึ้งของท่านมากนะครับท่านจะปลุกเสกตอนเช้าสายบ่ายเย็นหัวค่ำเที่ยงคืนก่อนสว่างท่านจะปลุกเสกทุกวันครับเพื่อป้องกันคนที่ชะตาขาด ใช้บูชาวัตถุมงคลของท่านเนี่ยคือวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์วันไหนอ่อนยิ่งต้องปลุกเสกให้มากครับแล้วมีมนต์คาถาต่างๆสะท้อนกลับเวลาใครที่ คิดไม่ดีกับ ลูกศิษย์ของท่านที่บูชาพระเครื่องเครื่องรางของท่านมีคนที่คิดไม่ดีมันจะสะท้อนกลับไปหาเขาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อกวยจึงเป็นที่ต้องการของทุกๆคนครับ ซึ่งมวลสารความศักดิ์สิทธิ์อานุภาพของผงวิเศษทั้งห้าประการนะครับก็จะมีผงอิทธิเจทำขึ้นจากสูตรบูรกัญจายซึ่งท่านมหากัจจาย เกจิอาจารย์ครับผู้สร้างในด้านพุทธคุณของผงอิทธิเจมีอานุภาพด้านของเมตตามหานิยมครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันอันตรายทั้งปวงครับ ผงปัทมังเนี่ยเป็นผงพื้นฐานสำหรับสร้างวัตถุมงคลเนื้อผงครับเป็นผงศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพในทางอยู่ยงคงกระพันนะครับล่องหนหายตัวจังงังรวมถึงเมตตามหานิยมครับ ผงมหาราชเนี่ยนะครับ มีอานุภาพด้านของอิทธิฤทธิ์ทุกประการครับพร้อมทั้งขจัดปัดเป่าเพศภัยทั้งปวงเสนียดจังไรครับผงพุทธคุณมีอานุภาพในด้านของเมตตามหานิยมอย่างสูงยิ่งครับเป็นของเขาเรียกว่าวิเศษเลยก็ว่าได้ผงตรีนิสิงเหครับมีอานุภาพในทางป้องกันเขี้ยวเล็บ เขาสัตว์ทุกชนิดภูตผีปีศาจนะครับเสนียดจังไร กันคุณไสยการการกระทำต่างๆครับลมเพลมพัดก็ว่าได้ นอกจากผงวิเศษทั้งห้านี้แล้วนะครับในมวลสารพระสมเด็จเนี่ยยังมีผงใบลานซึ่งมีอานุภาพรักษาและส่งเสริมความศักดิ์สิทธิ์ของผงวิเศษทั้งห้าประการนี้อีกด้วยครับจึงทำให้พระสมเด็จเนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยพุทธคุณอันสูงส่งเป็นที่เขาเรียกว่าต้องบูชาเป็นมหามงคลกับผู้ที่บูชาครับ ต้องถือว่าพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะครับที่ท่านหลวงพ่อกวยปลุกเสกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพระสมเด็จที่น่าบูชาเป็นอย่างมากครับในเรื่องของพุทธคุณเขาเรียกว่ามีพระสมเด็จองค์เดียวเนี่ยครอบจักรวาลครับทั้งเมตตาทั้งป้องกันภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้หลายคนเนี่ยนะครับถึงอยากได้พระสมเด็จของ หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมาบูชาครับถึงแม้ว่าจะไม่มีวัดระฆังเขาบอกว่าใช้ของหลวงพ่อกวยเนี่ยบูชาได้เลยครับมีมวลสารต่างๆของวัดระฆังเนี่ย ผสมอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีพระสมเด็จที่ไม่ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกแต่มีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่ย้อนยุคนะครับก็จะมีมวลสารต่างๆที่หลวงพ่อกวยท่านได้มีการทำเอาไว้ครับมาเป็นมวลสารในการที่จะจัดสร้างครับพุทธคุณก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีโอกาสได้พบ ได้บูชา ขึ้นคอได้เลยครับถือว่าเป็นสุดยอดของพระสมเด็จพระเครื่องอีกหนึ่ง วัตถุมงคลครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นเจ้าของรูปด้วยนะครับขออนุญาตนำมาโชว์ให้ พี่ๆที่ชอบพระเครื่องของหลวงพ่อกวยเนี่ยได้ รู้จักและได้ทราบนะครับถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยแล้วก็ทราบที่ไปที่มาการจัดสร้างการปลุกเสกตลอดจนมวลสารต่างๆที่หลวงพ่อได้มีการจัดทำขึ้นมาครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ พี่ๆครูอาจารย์ทุกท่านนะครับที่มีการแชร์ข้อมูลเป็นความรู้ ขออนุญาตนำความรู้ เหล่านั้นนะครับมาบอกต่อมาพูดคุยให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเผื่อว่ามีโอกาสได้ไปพบเจอพระเครื่องต่างๆตลอดจนวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับและมีความเลื่อมใสในบุญบารมีของหลวงพ่อกวยอยู่แล้วครับจะได้มีการเช่าหาบูชากันไว้เป็นสิริมงคลครับขอบคุณทุกคนมากคำพูดคำจาใดผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ